ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพพระครูโสภณรัตนปัญญาจากวัดบ้านดอนเจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็ก ขอเชิญญาติโยมมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล วันที่ 29 30 มีงานหล่อระฆังและถวายห้องน้ำ29 เริ่มตั้งกองผ้าป่าแล้วก็ตอนเย็นเชิญญาติโยมมาร่วมสวดมนต์เย็นแล้วก็นิมนต์พระมาสวดมนต์เย็นพร้อมกันในวันที่ 29 30 ขอเชิญโยมทั้งหลายมาร่วมทำบุญกองกุศลหล่อระฆังเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าเปิดให้โยมบูชาแผ่นทองหล่อระฆังถึงบ่าย 1 3.00 น.เวลาเลิกดีมงคลดีหล่อระฆังมีเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเป็นประธานสงฆ์สจ.รักชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ก็ถวายห้องน้ำพร้อมกับเวลาเดียวกันที่ญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไปสุดท้ายขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จก็จงได้รับอายุวรรณะสุขะพละบริภาณสมบัติทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนหล่อระฆัง และสร้างห้องน้ำทอดถวายณวัดบ้านดอน ตำบลบุ่งขี้เหล็ก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เปิดต้อนรับสาธุชนผู้ใจบุญ ตั้งกองผ้าป่าบริจาคปัจจัย บูชาแผ่นทองสำริดปิดรูปหล่อระฆัง แผ่นเล็กสุด 10 บาท แผ่นเล็ก 20 บาท แผ่นกลาง 50 บาท และแผ่นใหญ่ 100 บาท ร่วมทำบุญออนไลน์ ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตร เลขบัญชี 020 219 433 423 ชื่อบัญชีวัดบ้านดอน วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กิจกรรมบำเพ็ญกุศลตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ในเวลา 13 นาฬิกามหาฤกษ์สาธุชนร่วมพิธีหล่อระฆัง และถวายห้องน้ำวัดบ้านดอน ประธานฝ่ายสงฆ์โดยเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ประธานฝ่ายฆราวาสนายรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา สร้างกุศลเสริมสิริมงคลแห่งชีวิต ให้กึกก้องกังวานแผ่ไพศาลทั่วปัตตภี เสริมบุญสั่งสมบารมี ให้โชคดีหลีกหนีทุกโศกพ้นวิตกร่ำรวยบุญ ทรัพย์สินเกื้อหนุน ทุนไม่ขาดปราศจากภัยลี ให้เด่นดีเสียงดัง ดุจระฆังวัดบ้านดอน สนใจร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูโสพลรัตนปัญญา อาจารย์ชัย เจ้าอาวาสวัดบ้านดอน โทรศัพท์ 086 247 0625 ผู้ใหญ่สุชินภูมิโคกรัก ผู้ใหญ่บ้านดอน 086 263 5316 ขอเชิญมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน 30 มิถุนายนนี้ ถวายห้องน้ำ ลอระฆัง ชีวิตสุขสมหวังที่วัดบ้านดอน